มุสลิมะสามารถรวบผมมวยเพื่อเก็บผมได้หรือไม่ แล้วก็คลุมฮิญาบอีกทีหนึ่งเคยได้ยินว่าการทำแบบนี้เนี่ยเป็นเหมือนแบบโหนกอูฐมีข้อห้ามใช่ไหมครับ
ผม คือถ้า อะไรมวยนะ รวบรวมแบบ
ผมมวย
ผมมวย
น่าจะ
ก็เหมือนนกอูฐนี่ก็มันจะสูงถ้ามันสูงอย่างนี้นะ
ครับ ครับ
มันสูงเหนือกว่าศีรษะแบบนี้เนี่ยให้เห็นว่ามันมีส่วนผมที่ถูกรวบรวมไปอยู่เหนือศีรษะแบบนี้นะ
ครับ
อันนี้เนี่ยมีหะดีษชัดเจนเลยนะครับว่าเป็นประเภทสตรีประเภทหนึ่งที่ท่านนบีบอกว่าลัมอาราฮุนนะยังไม่เห็น
สมัยท่านนบี
สมัยท่านนบีเนี่ยบอกว่ายังไม่เห็นแล้วก็ประเภทนี้นี่นะครับนบีบอกว่าเป็นชาวนรก
ครับ อืม
จะไม่ได้กินสวรรค์อันนี้ให้ระวังหะดีษมาจากอิหม่ามมุสลิม เพราะฉะนั้นมุสลิมะนี่ทำยังไงครับความสวยงามของมุสลิมะเนี่ยเปิดเผยให้แก่สามีและเวลาคุมฮิญาบอย่าให้มีอะไรเกิดจาก ฮิญาบนี่นะมันเป็นการประดับประดา โดยแฝง แฝงนี่หมายถึงว่าอะไรหมายถึงว่าไม่เห็นละอะไรมีอะไรอยู่ข้างในแต่รู้
อืม
มีหลักฐานไม่มีนะครับอัลลอฮ์บอกว่าวะลายัดริบนะบิอัรจุลิฮินนะลิยุอละมะมายุคฟีนะมินซีนะติฮินนะอัลลอฮ์บอกว่าสตรีทั้งหลายเอ๋ย จงอย่าเอาเท้านี่มาทุบ
มัตตี
มาตี
ครับ
ทำไมอ่ะเพื่อให้เครื่องประดับประดาที่อยู่ที่เท้าที่ขาเนี่ยซึ่งเป็นอะไรอ่ะเป็นเครื่องประดับประดาที่มีเสียงอ่ะ
อืมอืม
อย่างเช่นผู้หญิงบางคนก็มีเขาไม่ใช่กำไลที่ใส่ที่เท้าอ่ะนะกำไลเท้าอ่ะนะ
ขอกำไลเท้าครับอืม อืม
ถ้ามันมีเสียงอย่างเด็กๆกันอ่ะถ้าเดินแล้วเนี่ยมันก็จะมีเสียง
อืม
อันนี้เด็กเขาใส่กันไม่เป็นไร
อืม
แต่ถ้าหากว่าผู้หญิงที่โตแล้วอ่ะนะสาวแล้วเนี่ยแล้วก็ใส่อยู่ข้างในภายในแล้วก็ปิดหมดเนี่ยแต่เวลาเดินไปเนี่ยก็กิ้ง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 เนี่ยศาสนาบอกว่าไม่ได้
ครับ อืมครับ
ไม่ได้ แสดงว่าเครื่องประดับประดาที่แฝงที่ปิดบังไว้เนี่ย
ครับ
ถ้าทำให้คนอื่นเนี่ยรู้
อืม
แล้วก็ทราบในเครื่องประดับประดาในศาสนาบอกว่าอย่าเลยเพราะมันเป็นการดึงดูดความสนใจ
อืม
เช่นเดียวกันคงมีหยาบเรียบร้อยแต่ข้างในนี่ผมเนี่ยทำอย่างกระโหนกอูฐนี่นบีเตือนเลยว่ามันเป็นการเผยความสวยงามโดยปริยาย
อืม
ครับ
ถ้าไม่เห็นแหละครับเชคเพราะว่า
แต่ที่ผมบอกว่ามันไม่เห็นไง
พี่น้องบางท่าน
แต่รู้ว่ามีไง
อ๋อ
รู้ว่ามีอันนั้นก็ไม่เห็นไอ้คุลคานเนี่ยไม่เห็น
ครับ อืมแต่รู้ว่ามี
ไอ้กำไลเท้าเนี่ยไม่เห็นแต่รู้ว่ามีเพราะอะไรว่ามีเสียง
ครับ อืมครับผมแล้วจะแนะนำทำยังไงครับเพราะว่าพี่น้องผมยาวครับเชค
ครับ ก็ไม่ต้องทำครับไม่ต้องทำ
ใส่ฮิญาบอย่างนั้นเลย
ไม่ต้องทำครับก็ทำผมธรรมดาครับ
เพราะว่า ครับ
ไม่ต้องทำให้มันเป็นเหมือนโหนกอูฐนะครับ
ครับ